โอ้พัดซื้อออฟเย็ดเท่
ไอ้เคียบอล เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลบ
กูเองอะไร
เด้ง เด้ง
Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now?
ไอ้นี่ไอ้ซุนนี่ใส่เพื่อนได้ไหม
อ่ะหรอก
ล่วงเลยทีเดียว
จะเหลืออะไร
ไหนลองดิลวงลวงท้ายแล้วเอออย่างเลยอีกตาอีกตาเดี๋ยวให้ลอง ขัดยังนั่งเล็งอยู่ยิงตูดเลยไม่ไหมเลย
ออฟมิดนะออฟมิด ไปลองนะ
ดูนี่ปืนที่สวยที่สุดในโลกดูดูกันไป ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
ไปแล้ว
ท่านรู้ไหมท่านข่าวอยู่ไอ้ท่านขึมและท่านมีประโยชน์มาก
ทะเลาะเมียมา
ไอ้ยะ
คิดง่ายๆยิงพวกแม่เหมือนยิงเมีย
โอ้โหเอา
เก็บ
หาปืนหาปืนหาปืน โอ้ย
no scope no scope เลยท่าน
เรียบร้อย ไอสัตว์ยิงหมาโดน
ชื่อว่าคนตี
อย่างนี้อย่างนี้บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ที่มันมีอะไรปั่นๆใช่ป่ะ
เออนั่นบิ๊กไบค์
ไม่ใช่
ไอ้มีลมเล่น
เดี๋ยวจะเล่นเดี๋ยวยิงหัว
เซฟโทนเซฟมึงอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย บอกให้กู save ตอนกูจะเข้ากล่อง ไอ้เหี้ยกูยืนอยู่หน้าถ้ำเป็นชั่วโมงไม่บอกให้กู save กูวิ่งเข้า tunnel ปุ๊บ save จะโทน save เถอะไอ้เหี้ย
มันโคมันโค
กูจะสับมึงให้เละ
เร็ว
ไอสัตว์เลย
นี่เอาออฟนี่
เฮ้ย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 
เหี้ย
ลั่นเลย
เพื่อนนี่ว่ะ
กำลังจะ
พี่บอลไปไหนมาพี่บอลไปไหนมา
ไปดูบุหรี่มา
พี่บอล นกอะไรอยู่ในทะเล นกอะไรอยู่ในทะเล นกอะไรพี่
นก นกที่อะไรเนี่ย
นกอินทรี
แมวแมวแมว
อินทรีไอ้สัส
ไม่ร้อง
จะขี่คอทำไม
ไปบีกันไปบีไปบี
อ้าวโยนแล้ว
แม่นเลย
จริงนะกูมีปัญหาไกลตอนสุดท้าย
ไปไปเอลองเอลอง
ฝั่งใคร
ฝั่งมันอะ <laughs> ฝั่งมันฝั่งมัน
อ๋อฝั่งมันอ๋อโอเคโอเค
โอ้โหมีร้อนตัว
ไอ้เหี้ยแม่งถามถามสวนอยู่เลยใคร
มีร้อนตัวด้วย <laughs>
พี่ทำให้ท่านหานมโหรีตายนะรู้ไหม เพราะปืนพี่
ท่านหารวิ่งไปดูเลย
วิ่งตะพุตะพือ
<laughs> วิ่งหินก็คือ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใช่แล้ว
กระพือเลยเหรอ
อังอังอัง
แม่งเดินเข้ามาเอาเลย
เชี่ยแม่ง
ตุเตบดาอุซุกิ
โดละเอ
โดละเอมา
มาเออ
กูบอกแล้วไม่ไม่เต็มก็ล้นนี่ทีมเนี้ย
ทีนี้ไม่เต็มก็ล้นจริงๆว่ะยิงมั่วโดนเฉย
แปดสองตามมึงแปดสอง
มาแล้วมาแล้ว
ปืนใครโอ้ เฮ้ย
ถ้ามึงตาย
แม่งจะเอามีดเสียบ
เกือบ
นะ
อยู่แล้ว
เกือบ
ถ้ามึงตายนะ
ใครเมื่อกี้ใคร
ยอมรับยกมึงยกมือเลยมึงยกมือเลย
นี่เลย
ไอสัตว์เอ้ย
ไม่ฝันเนาะ
มา เอาออฟมา
ไอสัตว์เอ้ย บอกมาต่ออ้าว
เอา
ไอ้เหี้ย เนี่ยเผาผู้เล่นสี่คน
เฉียว
มึงยิงคิดทำไม ยังไม่มีใครไปวางคน
เออ
คนวิ่งใส่
เย้
ยัดมายัดมา
เอาจังจัดเฮ้ยสองดาวนี่สัตว์ไอ้เหี้ยกูได้สองดาว กูทำได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
กูเจ็ดแปดตาลวดเลยกูยังไม่ขึ้นสักทีเนี่ย
จังจัดกูตกมาจาก สี่ดาวมึง
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
กูแบบ
เต้นอะไรของกันวะเนี่ย
<laughs> วันนี้เหรอ อาจจะ เอ้าเฮียกดรับ
อ๋อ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 
อ๋อเสียงเสียงเสียงเหมือนมันรู้อ่ะมันมันโดนยัดตูดแบบเต็มเต็มอ่ะ
อ่า
ดิวเดอร์ดิวโดเบอร์ห้าสองอ่ะอย่างเงี้ย
เย็ดแม่รู้ขนาดด้วย
ชาแนลหนึ่ง
เย็ด
เช็คแล้ว
อ่ะ
ใครสโมกได้ทีวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนู่นมันบังอ่ะ
ไอเติ้ล นี่เรียกว่าดูโอออฟ
เฮ้ยมามามา
ดูโอออฟแข็งแข็ง
เออเหมือนเลย
เอาดิ
ไอ้ลูกบัง
เอาดิ
มีคนบัง
ลวดพริบเลยอ่ะ
เฉียวหัวกูหน่อยนึง
เอ้ย เอ้ยขอเอ็ดหน่อยดิ
สนามหลวง
ขอเอ็ดหน่อยอืมขอเอ็ด
ขอเอ็ดอ๋อ อยู่ไม่ไหว
แม่งดูยากอะ
คนเดียวทำไมมีเธอ เฮ้ย ทีเบตหนึ่ง
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน ปุ้ง
เย็ดเย็ดเย็ดไม่เย็ด
เสียวเลยสัส
โชคดีมีชัยแต่โชคชัยมีวัวท่าน
ไอ้เหี้ย
มุกอย่างนี้จะเล่นอีกเนาะ
ไอสัตว์เอ้ย
เอ่อบรรยากาศในห้องนี้ช่างอึงคนึงมีเหลือเกิน
ทำไมต้องเป็นคันหนึ่งหมีวะ
อึ่งคนหนึ่งมี
เล็งช็อตนะอยู่อุ้ยตกใจ
ท่านสีแสวงเหาะท่านจกใจอันใดลือ
เอ่อมันแย่งซีนกุไหมฮะฮะ
โอ้ย
ไอ้สัตว์
ขอเดชะท่านเท้าข่าวย้วย เอาไปนัดหนึ่ง
ตายเลย บีไปบีไปบีไปบี
ไปบีเลยท่านท่านสีเหยเข้าเลย
ยังแล้วยังแล้วยังยังยัง หนึ่งหนึ่งเอาตาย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 
ท่านสีเหยท่านสีเหยเข้าเลย ท่านยักษ์ในห้องเพชรท่านไปช่วยดันเอก็ได้นะ แต่ท่านสีเหยเรียกชื่อคนงามๆไม่ได้เลยนะ
อืม
ท่านจะเสยอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยไม่ฆ่ากู
ท่าน ท่านสีทับ พิษหนึ่ง พิษหนึ่งนะพิษมีหนึ่งนะ
อุ้ยเหี้ยนาสหืม
ทำไมท่านไม่ไปแพนบอม
เออว่ะ
ท่านฟ้าท่านสีเหย
ต่อต่อ
ไอ้กูก็รอวางอยู่
โอ้ใจเย็นจะ
อย่าอย่าเนี่ยลมค่อยดีเมียทะเลาะมา
เมียทะเลาะมาหรือทะเลาะกับเมียมา
เมียทะเลาะมา
ไอสัตว์ไม่อยู่ไกลกล้าพูดกับกูไง
ท่านชอบท่านช่วยเรียงคำพูดสักหน่อย
ตอนนี้กูมึน
ทะเลาะกับเมียมา
ทะเลาะกับเมียมา
ทะเลาะกับเมียมาหรือเมียทะเลาะมา
เมียทะเลาะมา
ท่านดูดีๆว่าใครยิง
โอ้
ไปไงโอ้ยโอ้ยทีทีเออ ระเบิดระเบิดยัดแม่งเข้าไป
เออ
ใจไหล
โอ้
โอ้
ข้าละ
ย
เฉียว คือกะปาระเบิดฆ่าเมื่อกี้
เต็มกระบาด เอ้ยเอลองระเบิดสองลูก
โอ้พอแล้วไอ้เหี้ยกูพูดธรรมดาแล้วที่กูเหนื่อยชิบหาย
กูว่า กูว่าตั้งแต่แรกแล้ว
แม่งอึงคนึงมีซะเหลือเกิน
ยังยัง
ยัง
เนี่ยยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เกมนี้ข้าจะไม่ยุ่ง
ตายนะตายนะ ตายจริงๆนะ
ข้าจะไม่ยุ่ง
โอ้ย
ข้าดูอยู่ท่าน
โอ้โหเยอะแยะเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ยมิดมาว่ะ เอาบอมดอกเฮ้ยมิดมิดมิดตัวนึง
อ้าว
โอ้ทำไมไม่ใครบอกข้าว่า A short เข้า
เยอะมากด้วยท่าน
โอ้ท่านเพิ่งบอกตอนข้าเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
ตอนนี้รวยทุกคนอ่ะ
ใครรวย
อืม ใครเลยด้วย
เออ
<laughs>
เอาอยู่ดีๆหาเรื่องแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไกลกันไกลกัน
เกกันเหรอสอดฮะ
กูไปแล้วท่าน
โอ้โหอ้าว
เอาโดน
เอาได้เลยหาประตู
ไอเฮียเราไอเฮียนั่นสวย
กูตั้งใจยิงไม่โดน
ไอเฮียนั่นสวย
ได้จะยิงหน้าประตู ไอ้หาประตูโดน
เล่นแบบไอ้นี่ดิ สล็อตอะ
ใครได้ดอกไม้หน่อยดิ
หา อะไรนะ ไม่มี
เราต้องเป็นสล็อต
เดินช้าๆเดิน
สโลไลท์
กูไปเอลองแล้วนะ
ช้าๆเดินช้า โอ้ยโดนยิง
อุ้ย <laughs>
ไม่ทัน
เฮ้เฮ้เฮ้ เรา
เรียก
โอ้
โอ้ย
ย
ไอ้เหี้ย
กูเพิ่งรู้สึก ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยตามคำขอ
เอ้ยทำไมปืนไอ้ระเบิดไฟมันแรงไอ้ยมันแพงกว่าตำรวจไอ้แพงกว่าโจรอะ
อะไรของมึงเนี่ยมึงเรียงคำพูดก่อนได้ไหม
โดนเดี๋ยวกูแล้วไงสตัน โดนเมียทำสตันแล้วไง
โดเมียตัน เอ้า รีบไปไหนแล้ว
ไอ้ช็อต เข้ากันเร็วไหม
อืม
อะไรนะเด้ากันเร็วอะไรเกี่ยวอะไรพี่
<laughs> เข้ากันเร็ว
อ๋อเข้าเข้า
ได้ยินทีเดียวกูเคล็ดเลย
โอ้ย
เรารัดบีกันเถอะท่านเชื่อข้า
ไปเถอะตังค์ไม่มีแล้วเนี่ย
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร
ดูท่านข่าวย้วย <laughs> รวยอยู่คนเดียว
รวยรวย
ยิงศพพี่ยิงศพคนจริงต้องยิงศพ
เดี๋ยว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 
เยอะสุด
พี่
แบบดี
มีทูบีเต็มเลย
ยึดแม่หน้าหลังเลย ไม่มี
มาพี่มา
เอาเลยเลย
โอ้โหไม่ให้เราเอ็ดเหรอ
ฟิวฟิว
ล้างลองนั้นมาอยู่ซีตัวนะ
ดีทีตายแล้ว
เรียบร้อย
หมดแล้ว
จบ
ไปดิฟิวดิฟิว
ควายวิ่งเลย
กูเดินเลย
เอาเอาไม่พังก็เอ้ยเอาไม่เสียก็พอละ
สบายตัว โอ้ยเสียนี่แย่เลยยิงไม่ได้ต้องไปซ่อม โอ้โห
เงียบกริบ
เสียงตอบรับ
คืนคืน
เฮียผมไม่ได้เอาออฟกันเหรอ
คืนไม่รับไม่รับไม่รับจำนำ
เราโอ้
โอ้ย
ตัวลูกซองใจเย็น เออนั่นแหละ
สวย
ไอ้เหี้ยมันเก่งจังวะ
เน้นเน้น
แน่
เคนนี่เอสเคนนี่เอสมึงดู scope เคนนี่เอส
อันนี้ควยไซส์ เอส
สัตว์ไม่เปลี่ยนปืนยัดแม่
ทำไม เอ็ม วี พี ไม่ใช่ของฉันวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะตายตาย โอ้โหสองตัว มึงกูรอดไปแล้ว สงครามด้วยว่ะ
โอ้ยเหี้ย
คุณนึกว่าอยู่ใน Battlefield สี่ไอ้เหี้ย
เหรอ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มไฟควันขึ้นนี่
เล่นเล่นผิดเกมไปหรือเปล่าวะ
กูจะฆ่าแม่มัน
เกมแค่ตีตรงสี
อารมณ์ อารมณ์อารมณ์เหมือนเงี้ยนตูดมากเลยไอ้เหี้ย ช็อตช็อต
ตะลุงดากแม่มัน
โหดสัส
โอ้ยเหี้ย
คอหมูสามโล
ไอ้สัตว์เอ้ย
ชื่อคนที่
ไอ้เหี้ยเทพเจ้าออฟกันเหรอ
ไม่ซื้อทุกตา
ซื้อไม่รอใครเลย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
จอดแล้ว
ไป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 
พลาด
มันยืนตัวเดียวบ้านมึงสิ มาเป็นล้านเลยสัตว์
โอ้ยหลังมาหลังมา
ดูลาดลาว
หลังโป้ง
ลาดน้ำตกไปไหมพี่
หืมหืมล็อกหืมหืม มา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 
ทำไมมัน เข้าไปเป็นออฟแล้วมันกลับมาเป็นปืนกลวะ
คนละตัวคนละตัว
นี่ไงพี่ก็เลยเข้า
พี่ต้องบอกว่าคาเคลียร์พี่
โอเค
อย่าไปลองนะใครดูให้หน่อย
คาเคลียร์นี่ที่มันล้างรถให้เราปะวะ
นั่นมันคาคา
น้ำมันคาแคร์
อ๋อเหรอ
เค
เหรอ
เราต้องโถมไปข้างหน้าเว้ย A short A short โอ้
อืม ผมไปข้างหน้า
ไอ้ช็อต
เอช็อตเอช็อต
ผมไปข้างหน้า
ช็อตเลย
ดังโอ
ชีวิตช็อต
โอ้ย
จดจำและนำไปใช้โทน
ตาย
น่า บอกแล้ว
มีดอะไร
สะกิดแขนก็ตายแล้ว อ้าว
เนี่ยไอ้เหี้ยมันมองเห็นได้ไงวะ
จากไหนวะ
มันอยู่ในควันอะนั่นแหละ
ในพัน
ในควัน ตัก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 เฮ้ยหนูสโคป
โอ้โห
โดนได้ไงวะเหี้ย น่าน่า บ่ธรรมดาเด้อ
ประสานเสียง
บ่ธรรมดาเด้อ
ไอ้นี่ไอ้ซุนนี่ใส่เพื่อนได้ไหม
อ่ะลอง
แต่เพื่อนก็ล่วงสิครับ
ตาย ทีเดียวตาย
ได้ปะ
ทีเดียวตายเหมือนกัน
ล่วงเลยทีเดียว
จะเหลืออะไรนะ
ไหนลองดิ
เดี๋ยวลวงลวง
ทีเดียวถ้า
อย่าลองเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถ้าจอนะ
เก็บปืนใช้เถอะ เชื่อกู ออฟสี่ตัว
อาสุดท้ายแล้วเอออย่างเลยอีกตาอีกตาเดี๋ยวให้ลอง ขัดยังนั่งเล็งอยู่ยิงตูดเลยเห็นไหมเลย
เดี๋ยวพี่พาแฟด
ใจเย็นนะ
แฟด สัตว์มีแฟด
ออฟมิดนะออฟมิด
ตายไหมล่ะ
ตายมิด
ปรัดไอ้เหี้ยดับไอ้บอมดับ
ไอ้เหี้ย
เห็นใครๆก็บ่นเกินอะไรกับคนไทยที่เคยรักกันก็บึงก็ตึงไม่เข้าใจ